ถ้าใครนะครับมองหารถจักรยานพับขนาดวงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยถ้าเทียบกับในท้องตลาดเนี่ยราคาถูกกันเป็นครึ่งนะครับผม คุณคงต้องชอบเจ้า Mocca คันนี้แน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรถพับนะครับ ที่มีคอนเซปต์ว่าคู่หูนะครับ พร้อมไปกับคุณได้ทุกที่ เป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเจาะดูรายละเอียดของเจ้าตัวบอดี้ของเจ้า Mocca กันนะครับ ทั้งเฟรมและตะเกียบนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะฮะ อย่างที่ทราบกันดีว่า เฟรมอลูนั้นมีข้อดีคือ หนึ่ง เรื่องน้ำหนักนะครับ ที่เบานะครับ ไม่เป็นสนิม และพร้อมนะครับ ยังดีไซน์เป็นแบบซ่อนสายไว้นะครับ ที่หาได้ยากในท้องตลาดของรถพับนะฮะ ทำซ่อนสายได้เรียบ เนียน สวยงามแบบนี้นะครับ ลดความเกะกะนะฮะ เวลาเรายก หรือพับหรือเคลื่อนย้ายนะครับ อันนี้เนี่ย ถือว่าทำได้สะดวก แล้วก็เรียบร้อยสวยงามมากครับตัวนี้ ต่อมาระบบดิสเบรกนะครับ จาก Tektro นะครับ ระบบเบรกเนี่ยดิสมีข้อดีคือช่วยการเบรกที่แม่นยำ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา โดนน้ำเจอฝนหรือโคลนนะครับ และก็ไม่ทำให้ตัวขอบล้อเนี่ยสึกและเป็นรอยได้ง่ายนะฮะตัวนี้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือเรื่องของตัวกะโหลกนะครับ กะโหลกตัวนี้ใช้เป็นแบบว่ากะโหลกกวงนะครับ ตัวนี้ตัวแต่งมาให้นะครับ เป็นแบบ บี บี เก้าหนึ่ง พร้อมทั้งตัวชุดจานตัวนี้เป็นแบบอัปเกรดแล้วนะครับ ใช้กับกะโหลกกวงตัวนี้ได้เลย แล้วก็ วัสดุตัวใบที่ใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างนี้นะครับ เป็นงานขึ้นรูปแบบ CNC ด้วย ทั้งสวยและยังแข็งแรงนะครับ ขนาดใบที่ให้มาเป็นขนาด ห้าสิบหก ฟันตัวนี้ ต่อมาเรื่องตัวดุมนะครับ ตัวดุมตัวนี้ก็ใช้เป็นของแบรนด์ของ Novatec นะฮะ แบรนด์ดังจากไต้หวันนะครับ เป็นดุมแบบแบริ่งหน้าหลัง ช่วยให้จักรยานของคุณเนี่ย ไหลลื่นได้มากขึ้น ปั่นสนุก ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทีมออกแบบเลือกใช้ให้ตัวรถมีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นนะครับ ให้มีเขาเรียกว่ามีการก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง คือเรื่องของตัวสีครับ จากที่เห็นนี่คืองานดีไซน์ตัวสี จะมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มาก เช่น สีฟ้านี่นะครับ จะเป็นเฉดสีของ Copper Blue นะครับ ตัวสีเนี่ยทำให้ดูสดใสโดดเด่นมากนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากเลย ต่อมาตัวสีเทานะครับ เป็น Fossil Shade นะครับผม อันนี้ดูลึกลับน่าสนใจนะฮะ เฉดสีแบบนี้นะครับ จะเข้ากับการแต่งตัวเนี่ยได้ง่ายมากนะฮะ จะสามารถจะ mix การแต่งตัวให้เข้ากับจักรยานของคุณเนี่ยทำได้ตามสบายนะครับผมตัวนี้ ต่อมาตัวสุดท้ายคือสี Bezel นะครับ Bezel Shade นะครับ อันนี้เนี่ยผมขอแนะนำเลยคือ เป็นสีที่ให้ความรู้สึกแปลกใหม่นะครับ ไม่ซ้ำใครนะฮะ นอกจากที่เห็นทั้งสามสีเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวสีเมทัลลิกตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ชัดเจนมากนะครับ ถือว่า เห็นได้ด้วยตาเปล่านี่คือเห็นได้ชัดมากเลย เนื้อสีที่ใช้เป็นแบบเกรดพรีเมียมนะฮะ สวยงามมากนะครับ ถ้าได้ลองดูตัวจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าตัวตัวสีเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็ ผมว่านะต้องถูกใจใครในหลายคนแน่นอนนะครับ ระบบเกียร์ของเจ้าตัว Mocca ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกใช้ได้ถึงสิบ speed นะฮะ เรียกได้ว่าเหลือเฟือนะครับ กับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตัวปลดล็อกออโต้นะนะฮะ ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานง่ายขนาดไหน เอาละครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของรถพับนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยคือ ตัวพับแบบออโต้นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่ามันใช้งานง่ายสะดวกกันแค่ไหนนะครับ วิธีคลายปลดล็อกนะครับ ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ สับตัวกระดึงขึ้นนะฮะ แล้วก็ง้างออก เพียงเท่านี้เองนะครับ นี่ก็สามารถพร้อมที่จะพับได้แล้ว อ่า แล้วก็อย่างเวลาเราจะล็อกนะครับ ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ผลักตัวนี้เข้ามานะครับ เท่านี้ครับ เรียบร้อยแล้วแค่หนึ่งคลิกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อยากให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดสำคัญของตัวพับตัวนี้คือ นี่ครับ แน่นหนามากนะครับ ตัววัสดุที่ใช้ก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ถือว่าทำได้แข็งแรงแน่นหนา แล้วก็ ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นระบบ Auto Lock ที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้มากครับตัวนี้ และถ้าคุณมองหา รถพับที่เทียบกับสเปคและราคาทั้งตลาดแล้ว ถือว่าน่าสนใจมากราคาคุ้มสุดๆนะครับ แบบนี้ Mocca รุ่นนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ เอาละครับสำหรับคลิปหน้า ใครรอเสือภูเขานะครับ ชุดเกียร์ชิมาโน่นะฮะจากทาง Backer นะครับ ห้ามพลาดครับผม ตัวนี้มีเซอร์ไพรส์เด็ดๆแน่นอนครับ สวัสดีครับ